มาไงคูณห้าตกมา คูณสี่ก็เอาโอ้โหมาทีนี้ไม่มาแล้วคูณเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวรู้เรื่องเอาเรื่องมาเต็มกระดานมาเฮียเอ้ยตกกระใจ มาแบบนี้โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น มันอะไรเนี่ยวิ่งไปทางไหนวิ่งเหมือนไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้โหสองแสน
ขึ้นเพื่อความสนุกไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เอากราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆโอ้โหชาว pg วัยรุ่นสายพันธุ์ โอ้โหกดเลยก่อนนะโอ้โหมันโหลดเอาโอเคมาแล้วรู้เรื่องกันไหมอ่าสวัสดีนะ วัยรุ่นสายพันธุ์โอ้โหอะไรครับนี่ เอาเอาเอา คืออะไรเอ่ย มันคืออะไรอ่ะ เอาเอา ข้ามขั้นไปอีก ยังไง โอ้โห เอาไงดีลองดูเลยนะลองดูก่อนเลยเชิบเชิบ เชิบเชิบ เป็นไงไม่รู้นะเกมใหม่นะค่าย pg นะแต่เกมใหม่มานานแล้วอ่าเฮ้ยคืออะไรผมไม่ตกตกใจชายโจรตกลงตกลงกลางหัวใจคืออะไรครับนี่ โอ้โห คืออะไรครับนี่เกมใหม่ งง งงงจัดมาหมื่นแปดถ้าเกิดไม่งงนี่จะจะได้ขนาดไหนโอ้โห งงงจัดมาหมื่นแปดนะ จัดอะไรกันนิ่ม เอาโดนข้อหางงไปอีก มีไหมข้อหางงไม่มีคนมาแล้วคุณจะมาได้ไงยังไงโอ้โหเจ็บนะแบบนี้พบคูณห้าได้มีหรือเปล่าโอ้โหไม่มี อ๋ออ๋อไม่มี scatter นะ scatter คือแบบว่าคูณตุ่มๆโอ้โห ลูกบอลบอลโลก อยากเห็นคนชายไปบอลโลกหรือเปล่าน้องครับอือหือ ยังไง งงอยู่แต่ลูกคูณมันจะตุ่มมาอย่างนี้แล้วก็จะเข้ามาก็เรียบร้อยแบบนี้คูณสองก็ไปสองพันสองคูณสองก็สี่พันห้า โอ้โห มาน่ะเต็มดุมโอ้โหไม่มีคูณก็ไปเรื่อยๆคูณสี่มาแต่มีด้วยโอ้โหจัดมาแปดร้อยคูณสี่หือ เกินไปไหมเนี่ยโอ้โหจัดกันไปนิ่มๆอ่า ไปดูกันต่อเอาข้าวโอ้โหงงนะ เฮ้ยยังไงโอ้โหคุณไม่มามาแบบเรียวๆ ลูกบอลก็มาสวยงามมากตอนนี้โอ้โหลูกบอลสี่พันแปดโอ้โห
พี พี เก้าเกมเว็บดีมีคุณภาพที่พีพีเก้าเกมใจจริงใจชัวร์เป็นล้านที่พีพีเก้าเกมระบบเรามาตรฐานที่พีพีเก้าเกมพีพีเก้าเกม
โอ้โหหิวโอ้โหหิว ให้คุณตอบมาแหม เหมือนโบนัสจะมาแบบโบนัสก็คือคูณนะคูณที่เด้งเข้ามานะเพื่อนๆนะไม่ใครไม่รู้ เดี๋ยวอ้วจะบอกโอ้โหดู ดู กดกันไม่ทันตั้งตัวลูกหวีดมาปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด ยังไงคูณห้ารู้เรื่องหรือเปล่าคูณห้าไม่รู้เรื่องนะ จะไงนกหวีดมาอีกแล้ว โอ้โหแบบงงงไม่ต้องงงใครไม่งงใครไม่งงไม่รู้แต่ผมงงโอ้โหแต่แจกดีนะ อ่าถือว่าดีนะเกมนี้ ไม่ดูเพื่อความบันเทิงนะ อ่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ไปไปยังไงคูณสองมาแล้วอือ เด็กๆไม่ควรดูดูว่าความบันเทิงนะแต่อย่าไปสรรหา ทำล่ะ ไปแล้วคูณสองโอ้โห มานกหวีก็มาเอามาทีทีคือยังไงมาแล้วคูณสามโอ้โหโบนัส แม่ scatter มันเป็นแบบนี้นะอืมโอ้มาคูณสามอีกแล้วไม่มีอะไรครับ มาแล้วก็มาผ่านไป ต่อไปเทียนี้นะเพื่อนอ่า นี่แหละคูณห้าโอ้โหมีคูณสูงสุดเท่าไหร่เอ้ยคูณสามอีกแล้วมาทีดีมาทีไรสะดุ้งทุกครั้ง มาดีๆไม่ได้เหรอโอ้โหลูกบอลคูณห้าโอ้โหสามพันคูณห้าหมื่นหกโอ้โห เอาเรื่องแม่แม่คุณไม่มาแบบนี้ล่ะ แม่ขอ auto เลยเมื่อยมือมากลองดูสิว่า auto จะเข้าดีเปล่า ยังไงไม่รู้แต่คูณห้ามาแล้ว ยังไงไม่รู้แต่คูณมายังนะเพื่อนนะโอ้โห ซ้อมไปก่อนเผื่อมามาแหเกิดมาแบบนี้สี่พันห้าคูณห้าเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องเลยตามท้องเรื่อง โอ้โห ไปไงยังไงต่อโอ้ย มันเข้าดีเกินไปหรือเปล่า อย่างนี้ก็ต้อง up สิรออะไรล่ะ มันมีให้ up หรือเปล่านี่ up ให้ถึงที่สุด คืออะไร ผมอยากเล่นเป็นละพัน เอ้ายังไง เอ้ามันมีหลักสูตรเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ อย่างนี้ต้องจัดดิคือยังไงไม่รู้ อ่าไม่ทราบนะว่าอันนี้คืออะไรจุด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 หนึ่งสองเอ้ายังไงเดี๋ยวรู้เลยนี่นะโอ้ย โอ้โห มาแบบอย่างอย่างนี้ แม่ มาแบบสวยๆนี่ลูก ยังไงต่อโอ้โห วุดเป็นไงโอ้ยเอาไงเอาไงเฮ้ยยังไงโอ้โหอยู่กันยาวนะแบบนี้ อืมไม่ดีขึ้นเลยแบบนี้ โอ้ยไม่ดีขึ้นเลยโอ้ยยังไง ไม่ไงโอ้ยขึ้นมามั่งเอาแล้วไงไม่น่าดื้ออัพ ไม่น่าดื้ออัพเลยกับผม อัพทีเดียวเป็นเหตุสังเกตได้โอ้โหป้าช็อตนี้ หมื่นแปดเอาแล้วไงมันเริ่มมามันเริ่มให้เว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยโอ้โหรองเท้า มาไงคุณหน้าตบมา จูนสี่ก็เอา โอ้โหมาทีนี้ไม่มาแล้วคุณเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวรู้เรื่องเอาเรื่องมาเต็มกระดานมาเฮียเอ้ยตกกระจาย มาแบบนี้โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น มันอะไรเนี่ยวิ่งไปขนาดไหน วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้โห สองแสน คืออะไร มึงมาได้ยังไง ใครให้มึงมาเนี่ยโอ้โหขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ